นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอเจริญพรคณะญาติโยมนะที่ได้ มาร่วมพิธีในวันนี้ โดยการ จัดงานโดยการ organize โดยพระครูพิสิทธิ์ นะสรการ รักษาการเจ้าอาวาส ซึ่งได้ จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทนะ นานาชาติขึ้นในครั้งนี้โดยมีพ่อนาคจากประเทศศรีลังกา แล้วก็มี สามเณร ในประเทศไทยของเรามาร่วมเข้ารับการบรรพชาอุปสมบทด้วย อันนี้ถือได้ว่าเป็นความงดงามเป็นความงดงามในทางพระพุทธศาสนา ในการที่จะมีพระ จากนานาชาติมาร่วมกิจกรรมกับเราโดยเฉพาะจากประเทศศรีลังกาซึ่งเป็นประเทศที่เป็นสหายธรรมกับประเทศไทยมาอย่างยาวนานเรามีการแลกเปลี่ยนสมณทูตตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคัมภีร์ต่างๆหลักในทางพระพุทธศาสนาต่างๆไทยเราก็รับมาจากอินเดียมาจากศรีลังกาเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น วันนี้จึงเป็นเครื่องนิมิตหมายที่ดีที่ ท่านพระครู พิสิทธิ์ สรการได้จัดการบรรพชาอุปสมบทขึ้นเป็นการอุปสมบทแบบนานาชาติทำให้เกิดความร่วมมือในระดับนานาชาติแล้วก็คาดว่าในอนาคตนะท่านพระครูของเราก็คงจะได้นะโกอินเตอร์นะอาจจะพาญาติโยมไปบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลร่วมกับชาวพุทธในประเทศศรีลังกาหรือเชิญชาวศรีลังกามาบวชมาปฏิบัติธรรมมาทำกิจกรรมร่วมกันในทางพระพุทธศาสนามากขึ้นอาตมาภาพก็ขอชื่นชมขอยินดีขออนุโมทนา ในการที่ท่านพระครูได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลนะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะแล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยก็ถือว่าเป็นเวลาพิเศษเวลาอันเป็นอุดมมงคล อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้กับ คณะญาติโยมที่ได้มีโอกาสมาร่วม กิจกรรมในครั้งนี้ร่วมงานในครั้งนี้ขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมาพิบาลรักษาให้ท่านทั้งหลายจงได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ